สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ตีจะพาเพื่อนๆน้องๆนะคะ มารู้จักพูด่างนะคะ ซึ่งพูด่างเนี่ยก็มีหลายชนิดเลยนะคะ ว่าพูด่างแต่ละชนิดเนี่ยมีลักษณะแบบไหนนะคะ แล้วก็ควรที่จะมีการเลี้ยงดูยังไงนะคะ ขยายพันธุ์ยังไงนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะพาไปดู จุดที่พี่ตีได้ทำการเพาะด้วยนะคะ เป็นแปลงใหม่นะคะ แล้วก็ทำการ เพาะเลี้ยงนะคะ แล้วก็ขยายแปลงแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็ทำด้วยตัวเองด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพี่ตีจะพาไปดูลักษณะหน้าตาแล้วก็ ลักษณะของใบด้วยนะคะ เผื่อเพื่อนๆน้องๆเนี่ยยังไม่รู้จักนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะนี่คือแปลงไม้ประดับของพี่ตีนะคะ เป็นการทำขึ้นมาเองแบบง่ายๆเลยนะคะ ก่อนที่พี่ตีจะทำแปลงขึ้นมาเนี่ยก็ เป็นพื้นดินธรรมดานะคะ แต่ว่าพี่ตีก็โรยด้วยปูนขาวนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อราเชื้อโรคนะคะ ที่จะ เกิดขึ้นกับต้นไม้ของพี่ตีนะคะ ซึ่งแปลงนี้พี่ตีก็ได้ทำการปลูกไว้ลงแปลงไว้ก็ประมาณไม่ถึงสัปดาห์เองอะค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วก็ก่อนหน้านั้นมีการปลูกลงในกระถางไว้นะคะ พี่ตีก็เลยเอาตั้งใจเอามาลงในดินนะคะ แล้วก็พื้นที่พี่ตีปลูกแล้วก็เพาะแปลงไว้นี้ก็จะเป็นการหมักด้วยขี้เลื่อยนะคะ ขี้เลื่อยนะคะ แล้วก็จะมีใบไผ่ มีมูลขี้วัวนะคะ แล้วก็จะมีแกลบด้วยนะคะ รวมทั้งวัตถุอินทรีย์ที่เป็น เศษใบไม้ ซึ่งพี่ตีได้ทำการหมักไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว แล้วก็มาผสมปรุงดินนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ1สัปดาห์นะคะ พี่ตีก็เลยเอาพวกพลูต่างๆเนี่ยมาลงปลูก ลงแปลงดินไว้เลยนะคะ เพราะว่าต้องการที่จะเลี้ยงแบบเป็นธรรมชาตินะคะ ซึ่งโรงเพาะแห่งนี้ก็จะอยู่บริเวณทุ่งนานะคะ อยู่ซึ่งเป็นพื้นที่ว่างนะคะ พี่ตีก็เลยให้คุณพ่อช่วยทำโรงเพาะให้นะคะ แล้วก็ใช้สแลนในเป็นการบังอำพรางแดดให้ประมาณ 70% นะคะ ค่ะ เดี๋ยวพี่ตีจะพามาให้เพื่อนๆน้องๆได้รู้จักพูด่างนะคะ แล้วก็เพื่อนๆของเขานะคะ ซึ่งแปลงนี้ก็จะเป็นพูด่างนะคะ พูด่างและผองเพื่อนเนี่ยลักษณะการปลูกและการดูแลจะคล้ายๆกันนะคะ อยู่ได้ในที่มีแสงรำไรไปจนถึงลักษณะถึงเป็นแสงปานกลางนะคะ เป็นไม้เลื้อยทั้งหมดเลยนะคะ เขาเป็นพืชที่ไม่ต้องการน้ำมากนะคะ สามารถปลูกได้ทั้งในน้ำและก็ในดินนะคะ หากเลี้ยงในน้ำเนี่ยจะเติบโตได้ช้ากว่านะคะ และจะต้องมีการเปลี่ยนน้ำทุกสัปดาห์นะคะ ส่วนการเลี้ยงดูในดินเนี่ยก็จะต้องทำการรดน้ำนะคะ 2-3 วันต่อครั้งนะคะ ปลูกในดินที่ระบายน้ำได้ดีนะคะ ไม่แน่นจนเกินไปนะคะ ลักษณะดินที่ปลูกนะคะ อย่างดินที่พี่ตีให้ดูในแปลงนี้ก็เมื่อก่อนหน้านั้นก็จะเป็นดินที่เป็นการปรุงด้วยแกลบแล้วก็ขี้เลื่อย ส่วนแปลงนี้ก็จะเป็น กากมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็จะมี แกบนะคะ แล้วก็จะมีมูลขี้ไก่สำหรับแปลงนี้ คือพี่ตีอาจจะใช้อุปกรณ์วัตถุดิบในท้องถิ่นนะคะ ที่หาได้ง่ายๆนะคะ ไม่ต้องลงทุนอะไรมากนะคะ ส่วน ระบบน้ำพี่ตีก็จะใช้เป็นระบบน้ำพุ่ง ซึ่งลักษณะ เป็นแบบ3รูนะคะ ก็ครอบคลุมได้ทุกจุดเลยนะคะ ก็ถือว่า ดีนะคะสำหรับตัวเอง เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีเวลาที่จะต้องมาดูแลต้นไม้ได้ตลอดเวลานะคะ แต่ว่าจะไม่พลาดเรื่องของการให้น้ำเขาแล้วก็ให้ปุ๋ยนะคะ ค่ะ พูด่างนะคะ เขาจะเป็นไม้เลื้อยที่มีสีเขียวแกมเหลืองนะคะ อย่างที่เห็นอยู่นี่นะคะ เขาก็จะมีลักษณะแกมเหลืองนะคะ ที่เรารู้จักกันดีจะพบเห็นกันโดยทั่วไปค่ะ เขาจะเลื้อยเร็วและโตไวด้วยนะคะ คนนิยมเลี้ยงนอกบ้านนะคะ จะปล่อยให้เลื้อยตามต้นไม้ใหญ่โดยจะมีรากเล็กๆนะคะ ออกจากกิ่งมาเกาะต้นไม้นะคะ และหลักอื่นๆนะคะ และยังสามารถเลี้ยงในบ้านได้ด้วยนะคะ สามารถอยู่ได้ทั้งแสงเยอะและแสงน้อยนะคะ ทนได้ทั้งแล้งและก็ชื้นนะคะ พูด่างขยายพันธุ์ได้ง่ายมากนะคะ เพียงแค่ตัดกิ่งมาแช่น้ำล่อรากหรือชำลงดินได้เลยค่ะ ซึ่งเป็นการเพาะแล้วก็ขยายพันธุ์ได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับแปลงนี้ก็คือพูราชินีหินอ่อนนะคะ เป็นพูด่างประเภทหนึ่งค่ะ ซึ่งแตกต่างกันนะคะ ในเรื่องของลายใบนะคะ โดยพูราชินีหินอ่อนเนี่ยจะมีใบเป็นลักษณะเป็นสีเขียว แล้วก็แซมออกเป็นสีขาวกระจายไปตามใบคล้ายกับลายหินอ่อนนะคะ สวยดีค่ะ สามารถเลี้ยงในบ้านก็ได้ หรือเลี้ยงในนอกบ้านก็ได้นะคะ เพียงแค่ต้องมีแสงสว่างส่องถึงนะคะ ส่วนการให้น้ำเนี่ยแนะนำเลยนะคะ ถ้าอยู่นอกบ้านให้มีแสงส่องถึงทั้งวันได้นะคะ รดน้ำได้ทุกวันเลยนะคะ แต่ถ้าอยู่นอกบ้านแดดไม่ควรที่จะ จัดมากจนเกินไปนะคะ ก็สามารถให้ได้ทั้ง 2-3 วันต่อครั้งก็ได้นะคะ ส่วนพูใบเงินนะคะ ลักษณะพูใบเงินเนี่ยใบของเขาจะออกเป็นสีเขียวนะคะ ออกไปทางมีสีออกเป็นแบบเงินเงินนะคะ ต้นนี้ชื่อว่าพูใบเงินนะคะ มีลักษณะใบที่แข็งและหนานะคะ แตกยอดสลับซ้ายขวาค่ะ กำลังเป็นที่นิยมในหมู่คนที่สะสมใบพวกประเภทไม้ใบนะคะ ต้นนี้โตช้านะคะ ไม่ต้องการน้ำมาก สามารถเลี้ยงในบ้านได้ แต่ขอให้มีแสงลำไรเข้าถึงก็พอแล้วค่ะ เขาสามารถเลี้ยงดูแบบ ง่ายมากนะคะ นี่คือพูฉลุค่ะ เป็นต้นไม้ใบสวยนะคะ มีรูเป็นวงกลมตรงกลางนะคะ เป็นต้นไม้ที่ราคาสูงมากเลยนะคะ ในต่างประเทศซึ่งกำลังเป็นที่นิยมกันอย่างมากเลยนะคะ แต่ที่บ้านเราเนี่ยกับราคาไม่แพงนะคะ เพาะเลี้ยงง่ายขยายพันธุ์ง่ายจากการ ชำข้อนะคะ อยู่ได้ทั้งที่แสงน้อยและก็แสงเยอะนะคะ แถมยังเป็นไม้เลื้อยที่น่าเก็บสะสมมากๆเลยค่ะ ควรที่จะหาหลักมาค้ำให้เลื้อยขึ้น หรือจะวางไว้บนชั้นที่สูงแล้วปล่อยให้เขาเลื้อยลงมาสวยดีนะคะ พูฉลุเขาจะไม่ชอบความชื้น เพราะจะทำให้ใบเขาเหลืองค่ะ ต้องการน้ำน้อยแต่ระวังเรื่องโรคใบเป็นพิเศษนะคะ ควรให้ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอนะคะ อย่างตัวอย่างที่พี่ตีปลูกนี่นะคะ ช่วงนี้พี่ตีให้น้ำมากไปนะคะ แล้วก็บังเอิญฝนก็ตกลงมาด้วยนะคะ ทำให้ใบของเขาออกเหลืองนะคะ เนี่ยคือเป็นการให้น้ำเกินได้รับน้ำเกินนะคะนี่คือพูทองนะคะ หรือพูราชินีสีทองนะคะ พูใบของเขาจะออกเป็นลักษณะสวยอีกอย่างหนึ่งนะคะ ต้นของเขาจะเลี้ยงง่าย ราคาไม่แพงค่ะ ก็คือพูทองเนี่ยด้วยที่ใบของเขาออกเป็นสีเขียวนีออนนะคะ รูปทรงหัวใจนะคะ ลักษณะใบจะบางๆ น่ารักดีนะคะ และเลื้อยนะคะ เขาสามารถเลื้อยสวยมากเลยนะคะ ทำให้หลายคนเนี่ยสามารถหลงรักเจ้าพูทองได้ง่ายๆเลยนะคะ พูทองเลี้ยงง่ายนะคะ แล้วก็ตายยากนะคะ เขาชอบแสงเยอะค่ะ แต่ไม่ควรให้โดนแดดตรงๆนะคะ เพราะใบเขาจะไหม้นะคะ ถ้าแสงดีนะคะ ใบของเขาจะยิ่งออกเป็นสีทอง สวยมากนะคะ บางคนจะนิยมนำไปปลูกรวมในกระถางเดียวกับพูด่างนะคะ เพื่อให้ใบเนี่ยมีลักษณะเป็นสีลูกเล่นลักษณะใบเนี่ยเล่นระดับกันนะคะ มีเขียวนะคะ เขียวด่างนะคะ แล้วก็ออกเขียวนีออนนะคะ สวยดีค่ะ ปลูกเป็น ลักษณะที่เป็นพุ่มนะคะ ค่ะ นี่คือพูสนิมหรือพูกำมะหยี่นะคะ ต้นไม้ใบสวยมีลักษณะใบเป็นรูปหัวใจนะคะ สวยดีค่ะ หน้าใบเป็นสีเขียวนะคะ อมแดง คล้ายสีของสนิมเลยนะคะ และด้วยพิเศษนะคะ ด้วยเนื้อกำมะหยี่นิดๆนะคะ ส่วนด้านหลังของใบเนี่ยจะออกเป็นสีแดงนะคะ นี่คือด้านหลังของใบนะคะ เห็นไหมคะ จะออกเป็นสีแดงนะคะ สวยดีค่ะ ส่วนลักษณะของก้านนะคะ จะออกเป็นสีแดงบ้างนะคะ แล้วก็สีเขียวบ้างนะคะ ก็จะมีเป็นบางจุดนะคะ ซึ่งทั้งสองสีเนี่ยก็จะเป็นลักษณะ สลับกันไปนะคะ พูสนิมเขาสามารถแตกยอดเร็วค่ะ แตกยอดเร็วพอๆกับพูด่างเลยนะคะ ดูสิคะที่กระถางนี้นะคะ ที่พี่ตีเลี้ยงอยู่เนี่ย แป๊บเดียวเองนะคะ รากของเขาก็จะ ยาวแล้วก็ตรงยอดนะคะ ก็จะ ห้อยลงมาเลยนะคะ กระถางนี้พี่ตีก็คิดว่าจะแบ่งขยายแล้วนะคะ ก็จะมีบางส่วนที่พี่ตีมีลงที่แปลงแล้วก็มีนะคะ ค่ะนี่คือพูสนิมที่พี่ตีเลี้ยงลงที่แปลงนะคะ ตอนนี้ก็คือยอดนะคะ สังเกตนะพี่ตีเพิ่งเอามาลงได้แค่สัปดาห์เดียวเองนะคะ ยอดของเขาก็มีเยอะเลยนะคะ สังเกตนะคะ นอกจากนี้นะคะพูสนิมเนี่ยรากของเขาก็จะมีเยอะนะคะ โดยเฉพาะรากอากาศนะคะ มีให้เห็นอยู่ ทุกตรงข้อตาเลยนะคะ การเลี้ยงดูพูสนิมนะคะ เลี้ยงดูไม่ยากค่ะ เพียงแค่มีแสงรำไรส่องถึงนะคะ ในเรื่องของการรดน้ำนะคะ 2 วันต่อครั้งก็ได้นะคะ สามารถเลี้ยงในบ้านได้ค่ะ แถมยังขยายพันธุ์ได้ง่ายด้วยนะคะ เรื่องของการขยายพันธุ์นะคะ ก็สามารถตัดบริเวณตรงข้อตานะคะนำไปปักชำในน้ำหรือว่าบนดินได้เลยนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ใบก็สวยนะคะ ค่ะที่เห็นอยู่นี่ก็คือพูฉีกนะคะ เขาเป็นตระกูลเดียวกับอีพีค่ะ แต่คนละตัวกับมอนสเตอร่านะคะ เขาเป็นไม้เลื้อยค่ะ โตเร็วมากนะคะ ใบของเขาจะออกเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็ใบใหญ่ด้วยนะคะ มีลักษณะเรียวยาวนะคะ สลับกับใบที่ฉีกเข้ามาเกือบถึงกลางใบเลยค่ะ สวยดีนะคะ พูฉีกเจริญเติบโตได้เร็วค่ะ แตกยอดบ่อยนะคะ แล้วก็เลี้ยงง่ายมากนะคะ สามารถเลี้ยงได้ทั้งในดินแล้วก็ในน้ำค่ะ สามารถอยู่ในที่มีแสงรำไรไปจนถึงแดดจัดนะคะ ขยายพันธุ์ได้ง่ายมากนะคะ แค่ตัดแล้วปักชำก็ได้ต้นใหม่แล้วนะคะ หากใครเป็นมือใหม่นะคะ แล้วเริ่มเลี้ยงพวกตระกูลพูฉีกนะคะ รับรองว่า สามารถเลี้ยงรอด 100% เลยนะคะ แนะนำเลยนะคะ ลองหามาเลี้ยงดูนะคะค่ะที่เห็นอยู่นี่คือพูปีกนกนะคะ ซึ่งพี่ตีได้ทำการวางข้อเขานะคะ แล้วก็ปักชำใหม่ด้วยนะคะ พูปีกนกเนี่ยเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพูระเบิดค่ะ เป็นพูตระกูลเดียวกับมอนสเตอร่านะคะ เป็นไม้เลื้อยชนิดหนึ่งค่ะ ลักษณะใบจะเป็นคลื่นๆนะคะ สวยดีค่ะ ค่อนข้างที่จะโตช้านะคะ เจริญเติบโตได้ดีในที่ร่มมีแสงรำไรนะคะ น้ำน้อยถึงปานกลางค่ะ สามารถเลี้ยงในบ้านได้นะคะ พี่ตีแนะนำเลยนะคะ ลองหามาปลูกดูนะคะ ช่วงนี้นะคะ พี่ตีก็เลย ทำการขยายนะคะ แล้วก็เพาะเลี้ยงอยู่นะคะ พูปีกนกเนี่ยเท่าที่หาข้อมูลนะคะ สามารถเลี้ยงง่ายนะคะ แล้วก็ตอนนี้ ได้ทำการทดลองปักชำนะคะ รอดูค่ะ เพราะว่าเขาเติบโตช้านะคะ ก็เหมาะกับคนที่ลักษณะที่ใจเย็นเนาะค่ะ นี่คือพูงาช้างนะคะ ซึ่งเป็นพูตระกูลเดียวกับอีพีอีกชนิดหนึ่งนะคะ หน้าตาของเขาเนี่ยน่ารักดีนะคะ มีสีเขียวแกมขาวเหมือนเอาสีมาระบายที่ใบนะคะ สวยดีค่ะ ลักษณะใบจะเป็นใบเล็กๆนะคะ ซึ่งเล็กกว่าพูทั่วไปนะคะ โตช้านะคะ เขาจะไม่ชอบแดดที่แรงนะคะ เลี้ยงในบ้านได้นะคะ รดน้ำได้ 2-3 วันต่อครั้งนะคะ รากของเขาเนี่ยจะเดินได้ช้ากว่าพูทั่วไปนะคะ แต่ถ้าเลื้อยแล้วเนี่ยเขาจะน่ารักมากนะคะ ซึ่งช่วงนี้พี่ตีก็ทำการเพาะเลี้ยงอยู่นะคะ ได้เอาลงที่แปลงนะคะ แล้วก็รอดูค่ะ ก็ดูแล้วเขาก็จะมีความสมบูรณ์อยู่นะคะ พี่ตีจะไม่ให้น้ำบ่อยนะคะ เพราะว่าถ้า ให้น้ำบ่อยเนี่ยเขาก็จะเน่านะคะ ก็ 2-3 วันให้ครั้งหนึ่งนะคะ ก็เหมาะมากเลยนะคะสำหรับพี่ตีเนี่ย ชอบต้นไม้แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาที่มารดน้ำบ่อยเนี่ยก็ ชนิดนี้เลยนะคะ แนะนำนะคะ เผื่อเพื่อนๆน้องๆเนี่ยกำลังหามาเลี้ยงดูนะคะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้นะคะพี่ตีก็พามารู้จัก ไม้เลื้อยไม้ประดับนะคะตระกูลพูนะคะ ซึ่งพูด่างเนี่ยเขาก็จะมีผองเพื่อนของเขาก็มีหลายชนิดเลยนะคะ ซึ่งวันนี้ก็พี่ตีก็พาเพื่อนๆน้องๆไปได้เห็นนะคะ แล้วก็ได้รู้จักด้วยนะคะ ในเรื่องของการดูแลนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของการทำแปลง ไม้ประดับของพี่ตีด้วยนะคะ เป็นการหาวัตถุดิบนะคะ แล้วก็อุปกรณ์แบบท้องถิ่นแบบง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็มาทำเป็นแปลงเพื่อขยายปลูกเป็นของตัวเองนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆน้องๆโดยเฉพาะมือใหม่นะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะพี่ตีก็ฝากให้กดติดตามค่ะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่พี่ตีจะอัปโหลดให้ดูอยู่เรื่อยๆ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ